สวัสดีครับ เพื่อนทำอะไรอ่ะ
เจอเห็ดครับผม
ไหน
นี่ไง
ทุกคนเจอเห็ดนะ
นี
เจอเห็ดเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
่ นี่
ใช่ป่ะ
กำลังสวยเลยอะ
อุ้ย
แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งเพื่อน
โอ้ เออว่ะ
นี่
สวยเลยอ่ะ
สวยจัด
ทุกคนดูดิ เอาเด็ดเลยเพื่อนเด็ดเลย
อืม ไม่มีมีด
มันเด็ดไปแล้วดอกหนึ่งเนี่ย
อืม ดึงเอาเลยนะ
เออดึงเอาเลย ทุกคนเราเจอเห็ดนะ
โอ
อื้ ม
ขาโคตรยาว
ไหนเพื่อน
นี่
โอ้
ขาโคตรยาว
ยาวมากทุกคน
เอาเพื่อน ถือไว้เดี๋ยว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 
โอ้
ดึงให้
น่ากินนะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนนะมีหรือเปล่า
คนเจอเห็ด เจอเห็ดนะสวยมาก
คือเพื่อนผมมามายิงนก แต่ว่านกไม่มีพี่ๆก็เลยเจอเห็ด
อืม ใช่
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ โอ
โอ้้ดึงเลยนะ
ดึงเลยดึงเลยมีอะไรมากินวะเนี่ย
อ๋อเพื่อน
ไม่เพื่อนห่อเห็ด หอมเห็ดมาฝั่งมาจากฝั่งนู้นอ่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
อ่าฮะ ที่ไหน โอ้โห ขามันเน่าแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนโดนกินแล้วถือดีๆนะเพื่อนนะ
โอ้
ไม่ให้แตกหักนะ
โอ้ แจ่มเลยเพื่อน แล้วตรงนี้ได้เจอปะ
ยังไม่เจอเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวหาเจอดู
เหมือนเออมันเหมือนหอมมาจากฝั่งน้องเบสอะ
ใช่เหรอ
ใช่
เห็ดมันเป็นเห็ดกระจายนะเดี๋ยว
น่าจะเป็นเฮหมูนะวะ
น่าจะมันเป็นเห็ดหมู
เออจะขึ้นเหรอวะ
ปกติทางนี้เห็ดกระจายขึ้นเพียบแต่ว่าปีนี้ไม่ขึ้น เป็นยังไงมันอาจจะหลงมาขึ้นแค่นี้
อืม
โอ้ยไม่อยากมุดไว้เปียกนะเว้ย
เพื่อระวังระวังนะ
อือฮึ
นี่นะครับทุกคน เราได้เห็ดมาขายาวมากทุกคน นะดอกไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันถึงยาวขนาดนี้ทุกคนดูดิเอา เยอะมาก เพื่อแต่ว่า อย่าได้กลิ่นมาฝั่งนี้อ่ะ เออ อันนี้มืดมากทุกคน มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย นะครับ ผมเนี่ยเดินที่มันมืดนะครับทุกคน เสียงหมาหอนด้วยนะ เบส รอเลยดู เพื่อน แต่ว่ากลิ่นเห็ดลงมาจากฝั่งข้างล่างนะเว้ย ที่ได้กลิ่นอ่ะ
อะไรนี่ให้กระจายเนี่ย
เออ
ใหญ่นั้นเนี่ย
เออแบกดิ
นี่หมูนะนะ
เออ เดี๋ยวค่อยๆหานะเผื่อมีเห็ดตุ่ม
โอ้โห อันนี้ขายาว
ยาวเจียวเลยอ่ะ
โอ้ย เห็นไหม ใหญ่จัง
ทุกคนดูดิ เยอะมากอืมกลิ่นหอมมากเลยกลิ่นตรงนี้เนี่ยนะเกิดจากดินมันดีนะครับทุกคนนะ
ฝนตกวันนี้หนักมาก
อืม เริ่มหอมเห็ดว่ะ อืม เพิ่มมีเห็ดตุ่มแล้วนะ ไปส่งส่งที่เมื่อกี้ดิ ใช่ป่ะ
ปีที่เราเห็ดขึ้นมันโคตรเยอะนะ
ใช่เหรอ
เห็นหมูขึ้น
ปีนี้น่าขึ้นนะแถวนี้ มีป่ะ เออย่องๆลงมาไทยอย่างเงี้ย
พี่วัด
แต่ว่ากูได้กลิ่นเห็ดมา
พี่ได้กินเหรอ
อืม
ไหนดูดอกนี้นี่
ยาวมาก
โหหอมจัด โคตรยาว
หอมไหม
เห็ดโคนดอกกลางดอกเล็ก
อืม โคตรเยอะเลยเฮ้ยมันไปไหนหมดวะ
ดูตรงนี้ไป
หายไปไหนหมดวะ จริงๆมันจะขึ้นอีกนะเว้ย ใช่ป่ะ
อืม
ถ้าเราเจอแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่ที่เดียว
ไม่ได้เช้ามาดูนี่ระเบิดอ่ะ
จริง อันนี้เห็ดเทกกลางเหรอเบ๊
อืมมันเชิงกลางมันก็สวย ดอกเล็กดอกกลาง
ไม่อย่าบอกนะว่ามีแค่เนี้ย
เราได้กินเห็ดพี่ไหม
ได้กลิ่นป่ะ อันนี้ผมไม่ได้เอาไฟฉายมานะครับทุกคน
มันก็คิดว่าเราไม่ไม่ได้มาหาเห็ดหรอก
อืม
อะไรเห็ดขึ้นแค่นี้เหรอ
งงเหมือนกัน ไม่ใช่ทางที่มันขึ้นแล้วมันก็ต้องขึ้นทุกที่ดิวะ บริเวณที่มันขึ้นไม่ขึ้นอีกเลยอะตอนนี้เราตามหาอยู่นะทุกคน มันจะขึ้นฝั่งข้างล่างเปล่าไม่รู้นะ
วัด วัด
เจอปะไม่เจอแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ล่ายาวไปเลยทุกคน ให้รู้ว่าการหาเห็ดนี่ลำบากมากๆเลยนะ ตัวหนังเกี่ยวอีก หนามนะครับไม่ใช่หนัง พูดช้าๆชัดๆไม่ช้าสักที
ถ้าบานแบบนี้เราเราควรเจอแล้วนะ
เออถ้าบาทเราน่าจะเจอง่ายนะ อันนี้ไม่มีตุ่มแล้วว่ะ มันก็ลำบากนะยุงเยอะเลย เดี๋ยวอย่าเข้าไปมั่วนะไม่มีทางแล้ว
เชื่อผมไม่เคยมา
หอมเห็ดจัดเลยไม่รู้หอมมาจากไหนวะ
มันมีที่ป่ะ
ไม่ใช่ โอ้ดินโคตรดีเลย
ยินดีไหม
เออ จริงน่าจะขึ้นเป็นกองนะ
ถ้าจะเป็นกองถ้าจะเป็นกองนี่หวานเจี๊ยบนะพี่
มันเป็นนะ อืม อืมข้างหน้าหอมเห็ดว่ะเบ๊ะ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ยหนังเกี้ยว เดินไปเรื่อยๆนะ โอ้น่าขึ้นจัดเลยอ่ะโคตรดีโคตรน่าขึ้นอ่ะทุกคน มันเข้าแล้วมั้ง ภายหนามทั้งนั้นเลย
มันรก เล็บมาก ที่ลากยาวใช่ไหม
อืม ล่ายาวเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นกลางคืนนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่กลางคืนนะก็จะถ่ายให้ทุกคนดูไปช็อตๆนะ เป็นเราล่ายาวหน่อยนะทุกคนมันต้องสะดวกกลางคืน ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะว่าฝนตกบ่อยๆด้วยนะ คนดูดิใบไม้เปียก เอ้หมดดิเจอีกฝั่งหนึ่งนะจะขึ้นหรือเปล่านะเบะ เอ้ว่าไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เบะ เบะส่งรองเท้านะ เอ้าลำบากมากเลยทุกคนรองเท้ารองเท้าก็หลุด
ไม่ใช่ก็ไม่มี
ไปใช้ก็ไม่มี
ผิดทางวะ
ฮะ
ผิดทางวะ
ถ้าวะเจอวะไม่รู้
พี่ผมจะบอกพี่ว่า ทางตัน ไปบ่ได้
ทางตัน
ผมมีวิธีของผม ตามมา ตามมา จุดที่ผมงงนะเนี่ย ถึงแม้ผมจะเป็นเจ้าถิ่นก็ตาม
ผมก็งงเป็นใช่ไหม
ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน เดินไปเดินมาเจอแบบ มูลแบบปลล่อมเลยพี่ ไม่เจอนะกลับไป เอามีดอะ
อืมแล้วจะไม่ถูกวะ
มาทุบมาทุบ
เหรอ
แล้วก็กันช่วงนั้น
โอ้ โอ้ยน่าเกี่ยวมือเบ๊ะ โอ้ คมจัด
ลำบากไหมพี่
อืม โอ้ที่ไหนวะเนี่ย เอ็งพามาที่ไหนวะเนี่ย ทุกคน
ผมพามาไม่หลงหรอก
ไม่ใช่ว่าเคนที่ทำให้เราหลงป่านะ
ใช่บอกพี่เชื่อผม
เสียงรถแบบเงียบๆเสียงรถ เงียบไว้นะได้ยินเสียงรถด้วย หาต่อ ที่เงียบเนี่ยไม่ใช่แล้วหรอกเดี๋ยวเขามา แย่งขุดเห็ด
เดี๋ยวเขามาแย่งคุณเราสามด้วย
ใช่
มีคนมาคุยดูไว้
อืมเหมือนมีคนมาคุยดูอยู่ ทุกคน เราเจอเห็ด ประมาณนี้นะครับแต่เหมือนเราจะหลงป่าเลยนะทุกคนนะ เอาตามถนนเหรอมั้งเบ๊
เอาตามที่เราน่าจะเจอเห็ดดอกนะ
หรือว่าไม่มีแค่นี้วะ
มันไปได้ละสามดอก
มันไปไปไม่ได้ไงมันไปไปไม่ได้ที่มันจะมีแค่นี้
นี่เลย
เพราะมันไหนมันก็ขึ้นในป่าแล้วอ่ะ โอ้ยฝนตกจะไม่หายนะ ค่อยๆมูนะเบ้
ครับ
โอ้ย ฝนตกหยด เฮ้ยกลับดีกว่าทุกคน ไม่น่าจะเจอแล้วแหละ
สรุปฝนจะตกหรือฝนจะหยุด
ฝนหยุดตก ว้า ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย โผล่มานี่แล้วทุกคน โอเคป่ะ เก่งเว้ย
ของแท้
โอ้โหรู้ทางจริงๆเลย
ของแท้
<laughs> เฉพาะหาเห็ด
บางทีเห็นมันก็แอบขึ้นข้าง
เฉพาะ ทุกคนเราได้มาแค่นี้นะแต่ไม่รู้เพื่อนวันเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่บนถนนแล้วนะ
ไหน หักหมดแล้วด้วย
ห่างมาแล้ว
ของแท้
ขอนเทส โผล่ไปโผล่มาโผล่มานี่ได้ไงไม่รู้ ไปไปกันต่อนะทุกคน
ของแท้
นะ เจออะไรวะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าแต่ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์นี่ติดตามไว้ก่อนนะครับทุกคนนะ เพื่อรอ เห็ดหมูออกกันอีกครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับของแท้